กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกท่านครับ รอบที่แล้วที่ผมแนะนำหนังสือฟิสิกส์ขนมหวานไปเนี่ยได้รับการตอบรับที่ยอดเยี่ยมมากเลยครับ จนหลายคนเข้าใจว่าผมเป็นคนเขียนหนังสือหรือเปล่า เปล่าครับ ไม่ใช่ครับ ตัวผมไม่ขยันขนาดนั้นหรอกครับ และในคลิปนี้ผมก็มีหนังสืออีกเล่มหนึ่งมาแนะนำครับ หนังสือเล่มนี้มีชื่อว่าโคตรเซียนฟิสิกส์โควตาเขียนโดยคุณไพบูลย์เลิศศรีมีทั้งหมด สาม เล่มครับ โดยผมจะให้คำนิยามสำหรับหนังสือเล่มนี้เอาไว้ว่า หนังสือเตรียมสอบเข้ามหาวิทยาลัยสำหรับพี่ๆม หก ผู้มีพื้นฐานอันเบาบางจนถึงไม่มีเลย และใช้เวลาอันน้อยนิดเพื่อหวังคะแนนให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้คำนิยามที่กล่าวมานี้ไม่ใช่ว่าหนังสือเล่มนี้ไม่ดีนะครับ หนังสือเล่มนี้ตรงโจทย์มากๆสำหรับน้องที่เหลือเวลาอันน้อยนิดครับ เพราะหนังสือเล่มนี้ไม่ได้สอนทุกบทโดยละเอียด และแต่ละบทที่นำมาสอนก็ไม่ได้นำมาสอนทุกเรื่องด้วย แต่ความเจ๋งมันอยู่ตรงนี้ครับ หนังสือเล่มนี้เจาะไปที่ประเด็นที่ออกสอบบ่อยๆมันซะเลย เรียนรู้ทฤษฎีนิดหน่อยที่เหลือจับทำโจทย์อย่างเดียวเลยครับ และโจทย์ที่นำมาดูเหมือนจะเป็นโจทย์ basic พื้นฐาน แต่ทุกข้อนั้นมีศักดิ์เป็นโจทย์สอบเข้ามหาลัยทั้งนั้นเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นข้อสอบโควต้ามขมชเตรียมทหารสวนหรือว่า entrance ซึ่งเข้ากับข้อสอบเข้ามหาลัยในยุคสมัยนี้ที่เน้นไปที่พื้นฐานครับ ดังนั้นสำหรับน้องๆม ห้า ม หก ที่เตรียมสอบเข้ามหาวิทยาลัยเนี่ยเล่มนี้สมควรอย่างยิ่งที่จะมีติดโต๊ะไว้ไล่ทำโจทย์ด้วยครับ และถ้าน้องเกิดสนใจและไม่รู้จะไปหาซื้อที่ไหนเนี่ย ผมติด tag เอาไว้ให้แล้วครับ ไปกดกันได้นะครับ